สวัสดีค่ะ กลับมาเจอนาอีกครั้งนะคะ พร้อมกับโปรเซอร์ไพรส์ปิดโครงการ ANASARA อัลไพน์ค่ะ พร้อมแล้วตามนามาเลยค่ะ โครงการ ANASARA อัลไพน์เป็นโครงการบ้านเดี่ยวสไตล์ modern contemporary มีความร่วมสมัยแบบ timeless ค่ะ ไม่ว่าจะผ่านไปอีกกี่ปีก็ยังคงความสวยงามอยู่ โครงการเราสร้างเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ มีสวนสาธารณะจำนวน สอง แห่งค่ะ มีโซนด้านหน้าแล้วก็โซนกลางนะคะ พร้อมลู่วิ่งจ็อกกิ้งด้วยค่ะ แบบบ้าน Aspen เป็นแบบบ้านชั้นเดียว ขนาดกำลังพอเหมาะ ผ่อนเบาๆ ฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ห้องครัวกั้นปิดแยกโซน พร้อมเคาน์เตอร์และซิงค์ล้างจานค่ะ ไฮไลท์ของแบบบ้านหลังนี้ เราดีไซน์กระจกบานใหญ่ bay window ให้ทุกห้องเปิดรับลม และแสงแดดถ่ายเทระบายอากาศได้ดี พร้อมที่จอดรถหนึ่งคันปูหญ้ารอบบ้านให้เรียบร้อยค่ะ สำหรับพล็อตแปลงนามีให้เลือก สาม แปลงด้วยกันค่ะ ทำเลโซนสวนส่วนกลาง และให้ความเป็นส่วนตัว บ้านเลขที่ สามสามสามทับหกเก้าศูนย์ แปลงกลางมาตรฐานที่ดิน ห้าสิบเอ็ดจุดแปด ตารางวา ราคา สองจุดหกสอง ล้านบาท ผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพันสามร้อย บาทต่อเดือน บ้านเลขที่ สามสามสามทับหกเก้าเจ็ด แปลงกลางมาตรฐานหน้าบ้านหันหน้าทางทิศใต้ ที่ดิน ห้าสิบเอ็ดจุดแปด ตารางวา ราคาอยู่ที่ สองจุดหกสอง ล้านบาท ผ่อนเริ่มที่ แปดพันสามร้อย บาทต่อเดือน บ้านเลขที่ สามสามสามทับหกเก้าสี่ แปลงริมด้านในค่ะ หน้าบ้านหันทางทิศใต้ที่ดิน หกสิบเก้าจุดสี่ ตารางวา ราคาอยู่ที่ สองจุดเก้าหนึ่ง ล้านบาท ผ่อนเริ่มที่ เก้าพันห้าร้อย บาทต่อเดือน รับลมเย็นทั้งปี สามารถเปิดหน้าต่างรับลมได้เลยค่ะ พิเศษสำหรับแบบบ้านพายค่ะ บ้านเลขที่ สามสามสามทับ
ห้าเจ็ดสอง
แปลงกลางมาตรฐานหน้าบ้านหันหน้าทางทิศใต้ ที่ดิน เจ็ดสิบสามจุดหนึ่ง ตารางวา ราคาอยู่ที่ สามจุดสองสอง ล้านบาท ผ่อนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นหกร้อย บาทต่อเดือนค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจแบบบ้านอัลไพน์ค่ะ นามีโปรพิเศษสำหรับปิดโครงการเพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้าจากใจนะคะ ต่อที่ หนึ่ง ส่วนลด หนึ่งแสน บาทค่ะ ต่อที่ สอง ของแถมเพิ่มกว่า สิบ รายการค่ะ ต่อที่ สาม ลุ้นรับ cash voucher ณวันโอนมูลค่าสูงสุดที่ สามหมื่น บาทค่ะ ต่อที่ สี่ ร่วมชิงรางวัลตั๋วไปกลับกรุงเทพสมุย ที่พักพูลวิลล่าโฟร์ซีซั่นจำนวน สอง ท่าน หรือเปลี่ยนเป็นส่วนลดเงินสดมูลค่า แปดหมื่นเจ็ดพัน บาทก็ได้ค่ะ ราคานี้เป็นราคาพิเศษสำหรับต้นทุนเดิมนะคะ นาขอสงวนสิทธิ์เฉพาะบ้านแบบแอสเพนเท่านั้น ถ้าจองภายในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้มาเป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัวอาณาสราค่ะ